สวัสดีครับท่านผู้ชมสถานีโทรทัศน์ช่องสุวรรณภูมิและท่านผู้ฟังขึ้นวิทยุ FM 92.25 นะครับขณะนี้ท่านอยู่กับรายการสมัชชาประเทศไทย ผมอาจารย์ทวีศักดิ์สูทกวาทินและท่านอาจารย์ณัฐฐาวินิจนัยภาคนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการสมัชชาประเทศไทยออกอากาศเป็นประจำทุกวันศุกร์วันพฤหัสครับต้องขออภัยนะครับวันพฤหัสเวลา 9.30 ถึง 10.30 นาฬิกาครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับท่านอาจารย์ณัฐฐาครับวันนี้หัวข้อเรื่องที่เราจะคุยกัน
ค่ะ ค่ะเราจะคุยกันเรื่องพัฒนาการของการเมืองไทยนะคะจะลงเอยที่อุดมการณ์หรืออุดมกินค่ะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากท่านชัยวัฒน์ สินสุวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นแกนนำสมัชชาประชาชนภาคอีสาน19จังหวัดค่ะ
ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่ง
มีอีก ค่ะ
ท่านเคยเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
อ๋อฝ่ายบริหารและการคลัง
ใช่ค่ะ
ครับสมัยท่านจำลองนะครับ
สมัยท่านผู้ว่ากฤษดา
กฤษดาครับครับ ก็มีชื่อเสียงให้เรารู้จักตั้งแต่สมัยนั้นครับ
ก็ในเรื่องของการเมืองไทยนะคะท่านก็คงจะมีประสบการณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันข่าวลืออย่างนี้ท่านคิดว่าการเมืองไทยมันดีขึ้นหรือเร็วลงยังไงคะ
มันไม่ใช่ข่าวลือมันข่าวจริง
ข่าวจริงนะคะ
นะ ผมชอบที่อาจารย์พูดเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยวันนี้เรื่องอุดมการณ์หรืออุดมกินเนี่ย ต้องยอมรับว่า ผมจับตัวเลข การรั่วไหลจากการโกงกินจากงบประมาณประจำปีเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎรนั้นงบประมาณประจำปี แล้วล่าสุดเขากำลังจะผ่าน รับหลักการไปแล้วใช่ไหมงบประมาณประจำปี53
ค่ะ
1.7 ล้านล้านเนี่ยมันกู้โปะ300,000
ครับ
กว่าล้าน
ครับ
ตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะจากการวิจัยแบบ อาจจะไม่แม่นยำมากนักแล้วก็จากการพูดคุยกันในอะไรต่ออะไรเนี่ย เรารั่วไหลปีหนึ่ง300,000 ล้านจากการโกงกิน
300,000 ล้านเลยนะคะค่ะ
ก็แปลความว่าจากสถานการณ์สุดท้ายในการตั้งงบประมาณปี53เนี่ย
ครับ
ที่เราขาดดุลเท่าที่ถูกโกงกินไปพอดี ขาดดุลงบประมาณเนี่ยแปลว่าต้องกู้โปะเนี่ยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ที่เขาโกงกินกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าประเทศแบกได้นะ
อืม
มันกลายเป็นหนี้อนาคตของประเทศ
อืมค่ะ
ที่มาให้คนที่ใช้อำนาจแทนประชาชนทำหน้าที่แทนประชาชนเนี่ยรวมกับข้าราชการบางส่วนซึ่งไม่เป็นสงดีต่อแผ่นดินเนี่ยโกงกินไปแบ่งกัน
อืม
นี่คือประเด็น
ค่ะ
เดิมนี่จริงๆเนี่ยเมื่อประมาณเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆสมัยผมเด็กๆเมื่อประมาณสัก50 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็แค่จอบเสียมอะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหการโกงกินระดับ40-50 ล้าน100 ล้านเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
เดี๋ยวนี้มันพูดกันที่เป็นหมื่นล้านอะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อย่าง NGV เนี่ยเขาไม่เอาหมื่นล้านนะเขาจะเอาหลายหมื่นล้าน
จริงหน่อยคงเป็นแสนล้านไหมคะเนี่ย
มันจะไปงั้นถ้าเราหยุดไม่อยู่ถ้าเราหยุดไม่อยู่
พัฒนาไปเรื่อยๆ ค่ะ
นะแล้วก็กรณีล่าสุดกรณีที่ปรับโครงสร้างการรถไฟที่เป็นบริษัทลูก2บริษัทบริษัทจัดการทรัพย์สินบริษัทเดินรถเนี่ย
ค่ะ
มูลค่าทรัพย์สินของการรถไฟที่เป็นที่ดิน 200,000 กว่าไร่เนี่ยมันเป็นล้านล้านบาทนะ
อืม
ถ้าไปปูยี่ปูยำแล้วทีนี้รถไฟหมดอะหมดทั้งที่ดินอะ
ค่ะ ค่ะแล้วไม่ใช่ถือว่าหมดเฉพาะการรถไฟก็ต้องถือว่าประเทศชาติหมด
อืม
ถูก
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าวันนี้ที่จะต้องเรื่องนี้มาเนี่ยถ้าเป็นการเมืองอุดมการณ์เนี่ยก็ต้องเล็งว่าที่รถไฟเนี่ย ในเขตทางก็กว้างขวางพอ
ครับ
เขตตามสถานีหัวเมืองตามหลักจุดหลักๆในกรุงเทพก็มีมากมายพอเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเปิดโอกาสประกาศที่การรถไฟในเขตทางแล้วให้บริษัทที่มีความพร้อมหรือประเทศที่มีความมาลงทุนเนี่ยมีหลายประเทศที่อยากจะลงทุนเยอรมันจนถึงจีนอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเป็นรถไฟ
ค่ะ
ขนาดรางเมตร40กว่าซึ่งโบกี้รถไฟจะใหญ่กว่ารถไฟปัจจุบันของไทยมากของไทยปัจจุบันมันแค่รางเมตรเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เข้ามาถึงก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รางเก่าพอเปิดวิ่งรางใหม่ก็รื้อรางเก่าปรับปรุงใหม่การรถไฟจะเปลี่ยนโฉมหน้าเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่นี่กลับคิดจะไปจับ เอาที่ดินแสนกว่า200,000
อืม
กว่าไร่เนี่ยมาผันเป็นเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยนี่คือประเด็น
ค่ะ
ฉะนั้นในวันนี้ทิศทางของ แม้แต่รัฐบาลซึ่งแกนนำโดยพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอุดมการณ์ซื่อสัตย์เนี่ยมันก็ไม่แคล้ว
ค่ะ
ที่จะไปในทำนองนี้หมดแล้ว
งั้นก็
ตกลงคนมาเล่นการเมืองนี่ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรที่จะคิดว่าบ้านเมืองจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าเป็นเรื่องของการเข้ามาแสวงประโยชน์
ใช่
ไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตาม
คืออุดมการณ์มันแ
อืม
ครับ
พ้จากวัดความจบของพรรคพลังธรรม10 ปี
ค่ะ
ครับ
พลังธรรมเนี่ยตั้งเป็นพรรคอุดมการณ์เมื่อปี31เข้มข้นพอสมควรเมื่อเทียบกับพรรคอื่น
ค่ะ
ผมไม่ใช่หมายถึงพรรคอื่นอุดมการณ์ไม่มีนะแต่ว่าพลังธรรมนั้นเข้มข้นมากอยู่ได้10 ปี
ค่ะ
หมดอายุไปประมาณสักปี2540กว่านิดหน่อย แต่ผมคิดว่าเป็นพรรคสุดท้ายที่เดินแนวทางอุดมการณ์อย่างเข้มข้นนะ
ทีนี้ทำไมถึงได้เป็นอย่างนั้นล่ะคะทำไมเราไม่สามารถจะคงอุดมการณ์ได้อย่างแน่วแน่แล้วก็ต่อเนื่องคะ
นี่เป็นประเด็นที่น่าคุยนะ ตอนแรกผมคือถ้าเราเหตุการณ์มาต่อกัน หลังพฤษภาธมิฬ35เนี่ย
ครับ
เราเริ่มเรียกร้องพรรคการเมืองดีเรียกร้องนักการเมืองดี
อืมอืม
จำได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะ
แล้วเราเริ่มเกิดคำว่าเทพคำว่ามาร
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดคุณแอดคาราบาวร้องเพลงไอ้ช่วงนั้นในรัฐบาลอนันต์ล้างบางมันไปเลยอะไรต่อไปสุดท้ายอุดมการณ์แพ้
ค่ะ ค่ะ
อุดมการณ์แพ้วันนี้เนี่ย17 ปีผ่านมาเนี่ย35มาวันนี้52ผมเริ่มมานั่งคิด ถ้าเราจะเรียกร้องเฉพาะพรรคการเมืองดีนักการเมืองดีผมว่าไม่สำเร็จหรอก
อืม
แล้วเราควรจะเรียกร้องยังไงดีคะ
ไม่สำเร็จหรอก แนวทางเดียวที่จะทำให้การเมืองไทยพัฒนาเข้าสู่อุดมการณ์ได้ก็ต้องเอาประชาชนเจ้าของอำนาจธิปไตยเลยขึ้นมา
ค่ะ ก็คือไม่ใช่พรรคการเมืองมีอุดมการณ์แต่ว่าประชาชนนี่แหละต้องมีอุดมการณ์
ถูกไหม ประชาชนเนี่ยต้องขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่าประชาชนจะมีส่วนได้เสีย จากนักการเมืองพรรคการเมืองที่ทำหน้าที่แทนประชาชน ในอำนาจในรัฐสภาและในองค์กรบริหารคือรัฐบาล
ค่ะ
ตอนนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยขาดความเข้าใจที่ชัดเจนว่าตัวเองจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรในการปกครอง
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เข้าใจว่าเมื่อมีรัฐบาลมีการเลือกตั้งแล้วประชาชนก็จะทำมาหากินแล้วเก็บภาษีไปแล้วก็ทำไปแล้วกัน
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่
ไม่ใช่เลยค่ะ
ไอ้นักการเมืองเองมันก็ต้องการให้ประชาชนคิดอย่างนี้เพื่อจะได้โกงกินกันง่าย
อ๋อจริงด้วยค่ะเห็นเขาบอกว่าจริงๆพรรคการเมืองเนี่ยมีภารกิจอันหนึ่งก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยกับประชาชนใช่ไหมคะแต่ว่าภารกิจตรงนี้ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีการใส่ใจกันเท่าไหร่
ใช่ ใช่ มี ไม่มีถ้าลองเราไปดูระบบการเมืองในเยอรมัน เยอรมันเขาใช้กองทุนแล้วก็ให้แต่ละพรรคเนี่ยตั้งมูลนิธิ
ค่ะ
เพื่อทำเรื่องนี้คู่ขนานกับพรรค
ค่ะ
แล้วพรรคการเมืองลักษณะอย่างนี้ไอ้มูลนิธิอย่างนี้ยังเชิญผมไปดูงานเลยผมต้องรู้ว่าระบบเยอรมันเนี่ย
อืม
เขาไม่ทิ้งการเผยแพร่หรือสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนชาวเยอรมันเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะ
ทีนี้ที่ช่วงที่คุณชัยวัฒน์อยู่พรรคพลังธรรมเนี่ย
ครับ
ได้มีประสบการณ์ในการที่จะใช้ความพยายามในการ ให้ความรู้ทางการเมืองกับสังคมให้ประชาชน <laughs> มีความรู้มีทัศนคติมีพฤติกรรมที่ถูกต้องอ่ะ ได้ทำไปมากน้อยแค่ไหนแล้วมันได้ผลไหมครับ
พลังธรรมเราเปิดโรงเรียนการเมืองมาตั้งแต่ หลังเลือกตั้งเสร็จปี31นะฮะ
ครับ
เรียกว่าผู้เข้าอบรมโรงเรียนการเมืองหลักสูตร3วันบ้างวันหนึ่งบ้างแล้วก็แต่แล้วแต่หลักสูตรอะไร
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นวิศวกรการเมือง
ครับ
ผ่านการอบรมได้ประมาณเกือบ10,000 คน
อืม
แล้วในช่วงหลังเนี่ยผมดูแล้วพอเป็นพรรคเดินงานการอบรมโรงเรียนการเมืองเนี่ย มันกลายเป็นว่าเพื่อความนิยมแห่งพรรค
อืมค่ะเป็นเหมือนกับ
อืม
ความรู้สึกของคน
โฆษณาการโฆษณาประชาสัมพันธ์
ความรู้สึกของคนนะฮะ ฉะนั้นผมก็เลยว่าเที่ยวนี้ผมก็เลยจะเอาประสบการณ์ชุดนั้นของผมแล้วก็ไปขอความกรุณาเมตตาจาก อาจารย์สุเทพอัฐกรท่านพลอากาศเอกอรุณพร้อมเทพอยากตอนนี้กำลังจะปรับโรงเรียนการเมืองในนามสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยฐานะภาคประชาชนขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ซึ่งน่าจะลบทำเพื่อความนิยมของพรรคออกไปได้
หมายความว่าแนวทางเดิมเนี่ยพิสูจน์แล้วว่ามันไม่สำเร็จใช่ไหมครับ
คือไอ้พรรคการเมืองประเทศไทยเนี่ยมันแปลกเวลาเดินกิจกรรมอะไรเนี่ยมันกลายเป็นว่าเพื่อความนิยมแห่งพรรค
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจ
ถูกไหม
ใช่ใช่
จะปรับประสบการณ์จากประเทศเยอรมนีที่เขามีพรรคแล้วมีมูลนิธิเป็นว่าพรรคการเมืองของเราเนี่ยไม่ต้องทำหน้าที่ให้ความรู้ประชาชนละแต่ว่าภาคประชาชนให้ความรู้ประชาชนเองอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ มันไม่มีพรรคการเมืองไหนทำความรู้ให้ประชาชนหรอกมีแต่ทำกิจกรรมเพื่ออะไรของพรรคก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็วันนี้มันมีกองทุนสนับสนุนพรรคการเมืองจริงๆก็มาจากเยอรมัน
ค่ะ
ที่เอามาในการนี้ก็คือผมไปดูงานกับ อดีตสสอาวุโสอีสานท่านหนึ่ง
ครับ
ท่านประสบบุษราคำ
ครับ
ตอนนั้นท่านเป็นสสในสภาผมไม่ได้เป็น
อืม
ช่วงหลังเหตุการณ์พฤษภาเนี่ยผมเว้นวรรคผมไม่ลง
ครับ
ก็ไปดูงานกันดูงานเสร็จแล้วก็กลับมาเชียร์จนสู้ทะลุแต่วันนี้แนวทางกองทุนพัฒนาการเมืองไทยก็เอาไปให้พรรคไง
อืม
อืม
เสร็จแล้วพรรคจะทำอะไรก็ว่าไป
ทำอะไรก็ได้เหรอคะไม่ได้มีข้อกำหนดเหรอ
มันก็มีกรอบกิจกรรมอยู่แต่ว่าไอ้วัตถุประสงค์ของกิจกรรมอะไรต่างๆก็มี